สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม ออกให้บริการผสมเทียม โดยใช้น้ำเชื้อ นทพ. ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ จังหวัดปัตตานี ดังนี้ 1. ผสมเทียมโคสายพันธุ์บราห์มันแดง จำนวน 2 ตัว เจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมและอุปกรณ์ผสมเทียมมีความพร้อมในการประชาสัมพันธ์ โดยใช้น้ำเชื้อ นทพ. พ่อพันธุ์โคนำเข้าน้ำเชื้อ 100% ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น และรักษาโรคโคขั้นต้นให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ และพื้นที่ใกล้เคียง เมื่อได้รับการประสานและร้องขอ ณ สถานีผสมเทียม บ้านแม่ตีนะ ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ